สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อุดรธานี ทีวีนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับอุดรธานีทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นสะพานบุญนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีก เป็นตอนที่สี่นะครับ วันนี้ตอนที่สี่นะครับ ตอนที่สี่นะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จะนำเสนอ สูตรเศรษฐีครับ ที่สมาชิกเรียกร้อง สอบถามมานะครับ สูตรเศรษฐีนะครับ สำหรับสูตรเศรษฐีนี้ก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับ มีความแม่นยำนะครับ โดยเราก็ จัดชุดนะครับ จัดชุดได้ ได้หก ได้เจ็ด ได้แปดนะครับใน ชุดเด่นมากนะครับเด่นมาก ชุดเด่นนะครับได้ห้า ได้เก้า ได้ศูนย์นะครับ ส่วนชุดรองนะครับ ได้สามนะครับได้เลขสาม เลขสี่ เลขหนึ่ง แล้วก็ได้สองนะครับมาห้อยตรงนี้นะครับสองนะครับ สูตรเศรษฐีนี่ก็ถือว่า เป็นสูตรที่ ค้นหาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ นะครับ ก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับมีความแม่นยำ ถ้าเราจะจับ ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ เราก็มาดูที่ สำหรับ เลขเด่นนะครับเลขเด่น เลขเด่นของงวดนี้นะครับ ที่เด่นมากๆนะครับที่เด่นมากๆก็คือ เด่นมากคือ เลขสามครับ และเลขห้านะครับเลขสามและเลขห้า ส่วนชุดรองลงไปนะครับ ชุดรองลงไปก็เด่นที่ เลขศูนย์ เลขสี่ เลขเจ็ดนะครับ มี ชุดเด่น นะครับ ถ้าเราจับชุด สองตัวก่อนนะครับชุดชุดสองตัวก็จะได้เลขคือหกห้านะครับ หกห้า หกห้าหกเก้าครับหกห้าหกเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกหนึ่ง แล้วก็หกสองนะครับหกสองนี่คือหลักหกนะครับ ถ้า หลักเจ็ดนะครับหลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง ถ้าหลักแปดนะครับ มันจะมีแปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองนะครับนี่คือ จับ แล้วก็มาจับที่หลักห้านะครับเพราะว่าเด่นที่ห้านะครับ เราก็จับไปที่ห้าสามนะครับห้าสาม ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสองครับ ครับ เด่นที่สามที่ห้าที่ศูนย์ที่สี่ที่เจ็ดนะครับ หกห้า ก็ถือว่ามีห้านะหกเก้าไม่มีเราตัดนะครับ หกศูนย์หกสามหกสี่หกหนึ่ง หกสองนะครับตัดออกนะครับ เจ็ดห้ามีหลักเจ็ดมีนะครับหลักแปด แปดห้ามีนะครับแปดเก้าไม่มีนะครับ แปดศูนย์มีนะครับแปดสามแปดสี่แปดหนึ่งตัดออกนะครับแปดสองตัดออกครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหนึ่งห้าสองครับนี่ก็คือ จัดชุด สูตรเศรษฐีชุด หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็ เด่นที่ ก็ได้ชุดเด่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ชุดเด่นนะครับ สิบเก้า ชุดเด่นนะครับ สิบเก้า ชุดเด่นนะครับ ก็ลองมา ดูว่า งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ สูตรเศรษฐีคำนวณ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ครับก็ให้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางถ้าชื่นชอบก็ ลงทุนนะครับ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ผ่านนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ ความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ เราเอา ชุดเด่นนะครับ เลขเด่นสามกับห้ากับศูนย์ สี่ เจ็ดนะครับ มาจับ นะครับ ก็ตัดเหลือแค่ สิบเก้า ชุดตัวเลขนะครับ สิบเก้า ชุดตัวเลข ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ อุดรธานีทีวีก็จะพยายาม คิดค้นสูตรให้กับสมาชิกเรานะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ วันนี้ ให้แนวทาง หลักสิบหลักหน่วยนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ